อ่ะเบิ้ลขึ้นหน่อยแล้วกัน อือหือ อือหือ นี่ครับผม อืมเอาแล้วก็ทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Farming Simulator ยี่สิบห้า นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาเล่นรถดัมนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมของนิวยางยนต์นั่นเองนะฮะ มาในเวอร์ชั่นของ Farming Simulator ยี่สิบห้า นั่นเองทุกคนนะนี่ครับผมนะครับ เป็นคันสีแดงนี่เลยนะฮะ Isuzu Giga นั่นเองครับผมนะครับนี่ ก็เดี๋ยวเรานะครับพา ทุกคนนะครับขน ดินนะครับผมนะฮะไปถม แถวแถวข้างในหมู่บ้านนะครับผมนะนี่ครับผมนะฮะ ก็จะใส่จากไซโลนะครับผมนี่ เป็นไซโลนะครับเป็น mod ไซโลนะฮะนี่ใหญ่เบ้อเลยทุกคนนะฮะ ปีนไปข้างบนได้นะ <laughs> เดี๋ยวพาดูรถก่อนนะทุกคนครับผมนะครับอืม นี่ดูมุมนี้ก่อนมุมนี้ก่อนอือซับสามทอฮะ นี่ สีแดงครับโทนสีแดงตัดด้วย ลายครับ ลายสีน้ำเงินสีม่วงนะ ดูมันเหลื่อมฮะ นี่ครับผมดูยางครับยางกูดเยียฮะเออเฮ้ย ล้อกระทะเลดนะครับผมอืมนะฮะ นี่ แหมสีมันสดนะครับผมในเกมนี้นะฮะ ดูสมจริงกว่ายี่สิบสองและก็สิบเก้าเยอะมากทุกคนเนี่ย ไอ้เงาสะท้อนแสงครับนั่นอ่า โล่เพชรนั่นเองนะฮะใน ข้างหลังก็เป็นราชาวานอนนั่นเองฮะ <laughs> อันนี้ออกออกออกงานคันเดียวครับผมช่างเอี่ยวรอ อี พี หน้าแล้วกันนะแล้วรอมารับชมกันนะทุกคนนะครับผมนะฮะนี่ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็แมปใหญ่อยู่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมหาที่ลงก่อนนะครับ เราจะออกจากตรงนี้นะครับวิ่งตามถนนใหญ่มาเลยครับผม ไอ้ ไปนี่เลยนะ อันนี้มันคืออะไรวะตรงนี้ สถานที่ท่องเที่ยวอะ <laughs> โอเคครับผมแท็กแผนที่ไปแล้วนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับผมอืมโอเคขึ้นรถเลยครับ สตาร์ทเครื่องฟังเสียงฮะ นี่ฮะ ไปครับผม นี่ เสียงโหดๆเลยนะ คันนี้ผมได้สร้างขึ้นมาเองครับผมนะฮะสำหรับเจ้า อ่าอิซูซุจิก้านะครับผมคันนี้อ่ากดตัว อาร์ เลยครับผม เราจะเอาหินแล้วกันทุกคนนะ อ๋อนี่เป็น ไซโลหินอย่างเดียวครับผมนะฮะไม่สามารถเลือกอย่างอื่นได้ฮะนี่จัดไปให้เต็มลำเลยฮะ ตั้งไว้ที่ สองหมื่นนะ นี่ครับผมไปกันเลยนะฮะอืม ไปตาม จี พี เอส ครับผม ซับสามทอฮะนิวยางยนต์ครับผม นี่ โอ้โหเสียงยังลั่นนะทุกคน ระบบเกียร์นี่เป็นเกียร์แมนนวลนะฮะ หนึ่งสองสามเนี่ยผมเรียงนะ น่าจะมีถึงเก้าเกียร์เลยนะคันนี้ อืม โอ้โห ดูมุมมองด้านในคนขับฮะเอ้ย ไปครับ โหดโหดเฮ้ย บอกลูกพี่โอ้โหโยงโยง เลี้ยวไปครับ นี่ โหกล้องหลายมุมเลยฮะนี่ครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนลงเล่นน้ำก่อนนะฮะ <laughs> ดูสิว่าความสมจริงของ texture ของรอยเปื้อนนะทุกคนนะครับ นี่ เอียงเลยทุกคนนะฮะอย่างเอียงอ่ะ นี่ฮะ เปื้อนโคลนหรือเปล่า ยางเริ่มเปียกแล้วทุกคนนะฮะออกเหลื่อมๆนะทุกคนนะ ผมลองย่ำโคลนดูครับ นี่ครับเริ่มเริ่มแล้วฮะเริ่มเปียกๆแล้วนะ <laughs> เฮ้ยโอ้โห หลุดหลุด เอ้ยอะไรวะ โอ้ยขับไม่ได้ดูข้างหน้าเลยฮะ ไปได้เปล่าทีนี้ ไปครับผม มัวแต่เล่นนะฮะ <laughs> นี่โอ้โหให้ดูครับ มันเปียกแล้วมันเงาฮะทุกคนนะ สมจริงขึ้นเลยครับผม มาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย น่าจะทะลุถึงกันหมดเนี่ย แมปนี้ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน ไฟมันกระพริบอยู่ฝั่งซ้ายทุกคนเนี่ยเราไปตามไฟดีกว่าครับ นี่ พ้นหรือเปล่าโอ้โห เลี้ยวไม่พ้นเลี้ยวไม่พ้น แหมดูมุมนี้ทุกคน นึกว่ารถจริงฮะ ไปครับ มันมีไฟอะไรติด เปิดเปิดปิดปิดนะ <laughs> ผ่านเมืองไปครับผม ไฟแดงไฟแดง ไปทางไหนไปทางไหนวิ่งถนนใหญ่ก่อนแล้วกันฮะ คนข้ามถนนครับชิวๆเลยฮะ <laughs> เลี้ยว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  วิ่งถนนใหญ่วิ่งถนนใหญ่ โอ้โหผู้คนพลุกพล่านนะทุกคน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา หมู่บ้านนี่เหมือน บ้านคนจีนนะทุกคนเนี่ยอุ้ยโดนอะไรวะกระเด็นเลยอ่ะ โอ้โหอีหยังวะ เหมือนมันชอบบั๊กทุกคนนะเป็นบางจังหวะนะฮะ เนี่ยมันก็ได้เฉยนะครับ <laughs> เออ แปลกดีแปลกดี ระยะทางเราก็ไกลกันนะฮะ ประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะหนึ่งกิโลนั่นเองนะนี่ เข้าโค้งเข้าโค้ง วิ่งอ้อมทุ่งมาฝั่งนี้ฮะ นี่มาส่ง เที่ยวเดียวนี่ไกลกันทุกคนนะ โอ้โห ตึ้งเฮ้ย มันโดนสะพานแล้วมันชอบโดดนะ <laughs> ไม่เข้าใจ เป็นเพราะอะไรเออ แปลกครับ นี่หัวโยกเลยนะคันนี้นะเอ้ยดู นี่ฮะ สีแดงสดเลยทุกคน น่าจะต้องปีนเขาหรือเปล่าวะไปฝั่งไหนวะเนี่ย มาถูกทางหรือเปล่า เหมือนจะให้ลอดอุโมงค์นะทุกคนเนี่ย วนไปลอดอุโมงค์ขึ้นไปนะฮะนี่ ดูจากเส้นทางแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอุโมงค์กันเนาะนะครับ วนแล้วครับวนแล้วฮะ นี่ แบบนี้ใหญ่ทุกคนนะสวยดีนะครับ ต้องระวังเลยสะพานเนี่ยเบาๆก่อนมันจะโดดนี่ <laughs> ว่าแล้วเชียว เอ้ยแปลกว่ะ ถ้าขับธรรมดาได้ฮะแต่ว่าเราวิ่งเหมือนวิ่งไป ปกติปุ๊บมันจะกระโดดเย้งเลยฮะ เอ้ย เราจะขึ้น ทางไหนวะ ถอยถอยถอยเอ้ย ไปกันต่อครับ ขึ้นสะพานลอดอุโมงค์ครับไป นี่ เหมือนไม่ได้ยินเสียงเบรกลมเลยนะเออ นี่ครับไต่ขึ้นไปโอ้โห ทางด่วนใช้ได้จริงครับ ไต่ขึ้นไปครับเป็นอุโมงค์อุโมงค์ฮะลอดอุโมงค์อุ้ยอุ้ย แรงดีไม่มีตกครับ แต่ไม่รู้ว่าถนนวิ่งเลนไหนฮะ <laughs> อ่าเรามาลอดอุโมงค์กันครับ โอ้โหสุดยอดครับแบบนี้ ทำอุโมงค์ลอดเขาเลยนะ ไปครับผมโอ้โห แจ๋วเลยครับ นี่ฮะ เอ๊ะตรงนี้เป็นหินที่เราเขา กั้นไว้มันร่วงนะ สะพานแขวนครับ โอ้ลอดไปไหนในอุโมงค์นู่นเลย เออ <laughs> จะลอดเทยังไงวะเนี่ย โอ้ ขึ้นไปอีกทุกคนนะครับ ทางด่วนครับโอ้โห วนไปไหน ลอดอีกหนึ่งอุโมงค์ครับโอ้โห กว่าจะถึงเส้นทางของเราฮะ <laughs> ลอดแล้วลอดอีกไงนี่ก่อน อือหือ ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วอือ ใกล้จะหลงแล้วนะฮะ เอ้า เหมือนวนมาที่เดิมเลย <laughs> เฮ้ยใช่เปล่าวะ โอ้ยวนมาที่เดิมนะทุกคน บ้าบอบ้าบอ <laughs> โอ้วันนี้ไม่ได้ส่งฮะหินเนี่ย <laughs> หลงทางครับผม นะฮะเปลี่ยนเส้นทางใหม่แล้วทุกคนครับนี่มาแบบแนวเขื่อนนะทุกคนเนี่ย ดู ข้างล่างนี่เป็น คลองครับผม สวยเลยนะ ทำได้สมจริงมากครับมีน้ำตกด้วยนะเอ เสียงกบร้อง <laughs> น่าจะใช่แล้วครับมันน่าจะมาทางนี้นะทุกคนนะครับนี่ แมปสวยครับแบบสวย นี่นะ มาถูกทางแล้วเนี่ยผม แม่พอผ่าน สะพานที่เป็นหนองน้ำฮะจะได้ยินเสียงกบร้องนะ <laughs> ในเป้าหมายของเราครับ หน้านี่เองครับผม นี่ ลงหินลงหิน เขาน่าจะสร้างกำแพงเอาไว้สร้างกำแพงนะทุกคนนะ เป็นที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าตรงนี้นะ เห็นรถจอดเต็มเลย อุ้ย โอ้โหดู <laughs> จมเลยตรงนี้โอ้โหดินเป็นไรเนี่ย โอ้โหทุกคน เหมือนดินมันอ่อนมากครับตรงนี้ครับผมโอ้โหเราจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย ขึ้นไหวเปล่าอุ้ยนี่ฮะ อือหือ นี่ทุกคนดูผมจะขับให้ดูตรงที่ว่าดินมันอ่อนนะทุกคนนะ นี่ครับผม เป็นรอยลึกไปเลยนะทุกคนนะ นี่ฮะ อือหือ จะออกได้หรือเปล่าอุ้ย หนักนะครับผมบรรทุกหนักนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดู โอ้โหดูรถโยกอือหือ สมจริงเลยฮะ ล้อเปื้อนดินนะครับมีการเปื้อนดินนะครับ ถ้าเป็นลงน้ำก็จะเปื้อนน้ำนะทุกคนนะ เปียกน้ำไม่ใช่เปื้อน <laughs> ไปครับ ลงจอดลงจอดนะฮะ อ่ะเบิ้ลขึ้นหน่อยแล้วกัน อือหืออือหือ นี่ครับผมอืม เรียบร้อยฮะ ก็ถึงที่หมายของเราครับผมนะฮะแต่ว่า มันเทไม่ได้ครับซื้อที่ไม่ได้ทุกคนนะฮะ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาเจอคันต่อไปเลยนะครับผมนะฮะ ก็ใครเข้ามายังกดติดตามกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้นะป๊อปสวัสดีลาไปก่อนเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม